บริษัท Ze-alots Boutique Post Production จำกัด เสนอ เจาะลึกเบื้องหลัง Post Production ซีรีส์เรื่อง Mother เรียกฉันว่าแม่ ซีรีส์เรื่องนี้ได้รับความร่วมมือและไว้วางใจจากบริษัท JSL Global Media ทำ Post Production กับบริษัท Ze-alots Boutique Post Production จำกัด ในด้านการทำลำดับภาพ ทำสีและ mix เสียง Mother เรียกฉันว่าแม่ เป็นซีรีส์ที่บอกเล่าเรื่องราวความรักอันบริสุทธิ์งดงาม กับการเสียสละทำหน้าที่แม่ของผู้หญิงคนหนึ่งเพื่อปกป้องลูกศิษย์ให้ปลอดภัยจากความรุนแรงในครอบครัว
หนูขอบคุณที่แม่ช่วยหนู แต่หนูไม่อยากให้แม่เดือดร้อน
ซีรีส์ที่ทำให้ใครหลาย ๆ คนต้องเสียน้ำตาไปกับความเศร้า ซึ้งและอบอุ่น จนสามารถคว้ารางวัลคุณภาพระดับเอเชียมาครองได้นั้น จะมีขั้นตอนการทำงานอย่างไรบ้าง วันนี้เราจะพามาทำความรู้จักกับออฟวิสรุตจันทร์เพ็ญศรีมือลำดับภาพที่ลำดับภาพซีรีส์ชั้นนำให้บริษัท Ze-alots มาอย่างมากมาย
ตอนแรก ๆ ที่ได้เริ่มตัดเนี่ยมันเป็นสไตล์แบบ comedy ถ้าส่วนใหญ่ Mother เป็นเรื่องแรกที่เป็นแบบดราม่าจ๋าๆเลย มีทั้ง comedy ดราม่าหนังวายโรแมนติกอะไรอย่างงี้ก็เกือบทุกแนวยกเว้นหนังผีที่ยังไม่เคยทำก็อยากลอง Workflow ของผมเนี่ยพอได้ footage มาก็จะให้ผู้ช่วยเนี่ยแบบมาจัดเรียงมา sync งานก่อนเอา sound ที่อัดเสียงมาเนี่ยมาทำการ sync กับภาพอีกทีนึงแล้วก็พอได้ footage มาเนี่ยก็จะนำมาเรียงซีนเรียง sequence ก่อนที่เราจะมาตัด พอผู้ช่วยเรียงเสร็จเนี่ยก็ให้เรามาดู footage กับบทอีกทีนึงดูทีละ take แล้วเราก็จะ cut ไว้คราวนี้เราก็จะมาตัดตามซีนเรียงไปเรื่อยๆเป็น draft แรกก่อนที่แบบมันยังไม่ได้วาง music หรือว่าอะไรเลยเหมือนเป็นแบบดิบๆเพื่อจะได้ดูว่าเราจะต้องทิ้งอารมณ์ของแต่ละซีนแต่ละช่วงยังไงเราต้องผ่อนตรงนี้ยาวไหมหรือเราต้องสลับ cut หรืออะไรยังไงอีกทีหนึ่งแล้วก็เราค่อยมาวาง music แล้วก็ sound effect ที่หลัง draft 2ก็คือเราก็จะเก็บเนียนพอเราได้ draft ที่เราพอใจแล้วเราก็มานั่งขายกับผู้กำกับพอผู้กำกับดูเสร็จก็จะเป็นรอบของลูกค้ามันก็จะหลายๆรอบหน่อยกว่าจะได้ผลงานมาแต่ละชิ้นอะไรอย่างนี้ แทบจะเน้นทุก EP เลยเพราะว่าแต่ละ EP มันจะมีธีมของมันว่า EP เนี้ยมันก็จะเป็นธีมของมากิ EP นี้จะเป็นของแพนเค้กคือมันจะตีความของแต่ละ EP ไม่เหมือนกันเลยซีนยักษ์ๆที่รู้สึกว่าเราพยายามปั้นกับมันเยอะที่สุดซีนแรกก็จะเป็นของ EP 2 ที่เป็นซีนกอดกันริมน้ำตอนที่ฟ้าใสเปลี่ยนชื่อเมื่อหนีไปอยู่กับทิชาแล้วซีนนั้นก็จะเป็นซีนอารมณ์เนี่ยซึ้งๆอันนี้ก็ขยี้กันอยู่สักพักใหญ่ๆเลยกว่าจะเป็น draft ที่ได้ดูกันแล้วก็ EP 9 ก็เป็นซีนดราม่าที่ทิชากับฟ้าใสเนี่ยจะต้องจากกันแล้วมือก็จะแบบมีความยื้อความอะไรกันอยู่ EP 9 เป็น EP ที่หนักมากหนักหน่วงทั้ง EP เลยมันมีหลายจุดที่ค่อยๆปั้นค่อยๆ discuss กับผู้กำกับเป็น EP ที่ทำ draft นานสุดมันเป็นซีนอารมณ์ที่ซี ทุกๆอย่างทั้งนักแสดงทุกคนใช้เยอะมากที่สุดเหมือนกัน ก็จะเป็นคุณแม่บุญธรรมวรินทราเป็นตัวละครที่เหมือนมันต้องแบกรับความรู้สึกของลูกหลายๆคนมีลูกแท้ๆ2คนพิชาก็เป็นเหมือนลูกบุญธรรมมันสะท้อนความจริงว่าแบบคุณต้อง manage ในการเลี้ยงลูกยังไงให้ไม่ทะเลาะกันหรือว่าปัญหาภายในครอบครัวอะไรเงี้ยซึ่งตัวละครตัวนี้ไม่มีความมีจุดหักเหมีความเปลี่ยนแปลงทางอารมณ์ในทุกๆอย่างสูงเหมือนกันเวลาที่พี่อุ๋มเล่นออกมามันมีความที่แบบฉันก็เจ็บนะแต่ฉันก็ต้องทำมันก็ต้องอยากให้ลูกได้สิ่งที่ดีที่สุดพอเหมือนเรามอบสิ่งที่ดีที่สุดให้อีกคนนึงซึ่งที่ไม่ใช่เป็นลูกในไส้อีกคนนึงก็รู้สึกว่าทำไมแม่เนี่ยไม่ยุติธรรมเลยแต่แม่ก็มีผลแม่ก็ยังรักอยู่นะอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็จะมีผลงานที่กำลังจะออกมาน่าจะได้ on air เร็วๆนี้จะเป็นไบมีฮะส่งร้อนเสิร์ฟรักก็จะเป็นแนวซีรีส์วายทำอาหารฝากติดตามผลงานจากเพจ Ze-alots ได้เลยครับใครที่อยากทำซีรีส์แต่ก็ไม่รู้ว่าจะต้องเริ่มต้นยังไงอะไรยังไงก็มาจริงมาปรึกษากันก่อนได้ฮะ
กว่าจะมาเป็นซีรีส์สักหนึ่งตอนไม่น่าเชื่อเลยนะครับว่าต้องมีขั้นตอนการทำงานที่เป็นระบบขนาดนี้นั่นก็เพื่อสร้างผลงานที่ดีที่สุดให้กับท่านผู้ชม หากท่านใดสนใจมองหา post production ที่ครบวงจรและให้บริการด้านการตัดต่อ Telecine VTR ออนไลน์ Music Score และ Sound Mixing อยากร่วมสร้างผลงานดีๆและความสำเร็จแบบซีรีส์เรื่องนี้ไปด้วยกันติดต่อมาที่บริษัท Ze-alots Boutique Post Production จำกัด ส่วนตอนหน้าจะเป็นอย่างไรติดตามในเพจได้เลยนะครับ